เดี๋ยวเราเริ่มประชุมกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น Morning Call นะครับของวันที่ 3 ธันวาคม 2564 นะครับ ในเรื่องของตลาดต่างประเทศเอง วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าตัว ตลาดหุ้นนะครับของตัวอเมริกาเองนั้นก็เดินหน้าบวก นะครับ 600 กว่าจุดนะครับ NASDAQ ก็บวกด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ยุโรปเองอาจจะติดลบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ายุโรปเองนั้นปิดไปก่อนอเมริกาอเมริกาน่าจะมีประเด็นหนึ่งเข้ามาช่วยคือเรื่องของ น่าจะเป็นในช่วงของราคาน้ำมันที่เหวี่ยงตัวเพราะว่าเรื่องประชุม OPEC Plus นะครับแล้วก็นโยบายของคุณไบเดนเองนะเนี่ยก็ไม่ได้ ดูแล้วเป็นภัยคุกคามอะไรกับในเรื่อง ของตัวเศรษฐกิจเท่าไหร่ นะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ดีของ ตัวตลาดอเมริกานะครับ NASDAQ ก็ขึ้นด้วยว่า NASDAQ เองเนี่ยเป็นตัวที่ชี้วัดเลยนะครับว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจนั้นเนี่ย มีผลกระทบจากในเรื่องของ Omicron หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยก็จะมีผลไปถึงตัวหุ้นเทคโนโลยีด้วยเหมือนกันนะครับนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยตลาดอเมริกาเมื่อคืนดีเช้านี้อาจจะดาวโจนส์ฟิวเจอร์อาจจะติดลบนะฮะ153 จุดน้ำมันติดลบนิดหน่อยแต่ว่าอื่นๆเนี่ยก็มีลบบ้างครับ เรายังถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยเรายังมองว่าตลาดหุ้นเองเนี่ย ในเรื่องของสถานการณ์ Omicron เองเนี่ยดูแล้วเนี่ยที่ผมนั่งดูข่าวมาเนี่ยมันยังไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าตัวตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันจะแย่ลงไปมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมองเป็นโทนที่เรียกว่า น่าจะสบายใจขึ้นนะครับในแง่ หุ้นไทยเองนั้นถ้ามองในแง่ของตลาดเนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณ 3-4 วันนั้นเนี่ย ตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งหุ้นธนาคารเองถูกขายค่อนข้างเยอะ นะครับวันนี้เองเนี่ยผมมองว่าด้วยเรื่องของนโยบายน้ำมันของ OPEC นะครับผมคิดว่า ถ้าเกิดดูดีๆแล้วเนี่ยอาจจะพอช่วยหุ้นในกลุ่มพวกน้ำมันได้ปตท.ปตท.สผ.อะไรอย่างเงี้ยนะครับขณะเดียวกันในส่วนที่เป็นของ Omicron เองนั้นเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยอย่างวันสองวันก่อนเราเริ่มเห็นแรงซื้อแล้วถ้าเกิดเราดูง่ายๆจากหุ้นตัว AOT เองเนี่ยราคาหุ้นเองเริ่มยืนได้แล้ว นะครับเริ่มยืนได้มีแรงซื้อเข้ามาบ้างแล้วไม่ ได้วิ่งไปหา55 บาทอย่างที่จะคิดแล้วนะครับมัน อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณบวกอย่างหนึ่ง ของตัวตลาด นะครับอันนี้ คงต้องเรียกว่าเป็นสัญญาณบวกอย่างหนึ่งของตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะมากกว่า นะเพราะหุ้นไทยเนี่ยจะอิงอยู่กับ ที่เห็นนะครับ 2-3 วันนี้อิงอยู่กับ Omicron อิงอยู่กับน้ำมันเนี่ยเยอะทีเดียวอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าช่วงนี้ข่าวของหุ้นรายตัวไม่ค่อยมีนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตาม Omicron นั้นเนี่ยมันบางลงเนี่ยหรือว่ามันทำให้ตลาดหุ้นรู้สึกสบายใจขึ้นเนี่ย หุ้นมันก็จะดีขึ้นนะครับเราอ่ะดีคำว่าดีของผมวันนี้มันคือดีจากจุดที่แย่ นะครับเพราะว่าหุ้นไทยเนี่ยต้องในช่วงที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์นี้นะครับลงไปโลสุดก็ 1,563 จุดคำว่าดีของผมเนี่ยคือมันดีจากจุดโลนะครับแต่ว่ามันจะผ่าน 1,600 จุดขึ้นไปได้หรือเปล่าผมเชื่อว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ที่จะพาไปแบบนั้นถ้าสถานการณ์ Omicron ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหุ้นไทยก็จะพร้อมขึ้นเรื่อยๆแต่วันนี้จริงๆผมอยากจะเน้นหนักในเรื่องของกลยุทธ์มากกว่าที่เราจะเสียบหุ้นที่เคยถูกกระทบจาก Omicron เข้ามาก่อนหน้าซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะเป็น part ของน้องแทนที่จะพูดในเชิงกลยุทธ์เลยนะครับซึ่งเราเอาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เข้ามาในพอร์ตถึง2ตัวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันวันนี้อีเวนต์หรือว่า issue ที่ใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลช่วงบ่ายนะครับของหุ้น PO แล้วก็หุ้น RO ของตัว Makro นะครับก็ โบรกเราเองก็เป็นตัวแทนขายด้วยหลายคนก็คงจองกันไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดตอนท้ายว่าจริงๆแล้วมันควรจะซื้อหรือเปล่า นะครับส่วนในเรื่องของการประชุมศบคก็ไม่น่าจะมีมาตรการอะไรออกมาใหม่แล้วนะผมว่าเขาก็คงพูดถึงว่า คณะกรรมการเองนะเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ Omicron นี่คือประโยคที่ผมเชื่อว่าเขาคงพูดในตรงนั้นนะคงไม่ได้มาประกาศผ่อนคลายอะไรมากขึ้นหรอกนะครับเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขเงินเฟ้อก็ไม่น่ามีอะไรนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็คืนนี้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐ ถามว่ามีผลไหมมีครับถ้าเกิดตัวเลขนั้นมันออกแบบประเภทคาดเพิ่ม 500,000 ตำแหน่งเนี่ยออกมามากกว่านั้นเยอะอาจจะมีผลบ้าง ที่ว่าเฟดเองอาจจะไปคนอาจไปคิดว่ามันจะทำให้เฟดเองนั้นเนี่ยเร่งในการที่จะลด QE ให้เร็วขึ้นอันนี้ยังเป็นกระแสอยู่นะครับมันตลาดหุ้นวันนี้ทั่วโลกเนี่ยเกาะอยู่กับ2เรื่องคือเรื่อง Omicron กับเรื่องของเฟดนะครับ2ตัวนี้เป็นตัวที่ดึงตลาดช่วงหลายวันที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของอื่นๆครับ อัปเดตนิดนึง Omicron เราวันนี้เรามีอัปเดตมาสัก1สไลด์นะครับ2สไลด์กันแล้วกัน นะครับอันนี้พูดไปแล้วนะครับหุ้นที่ถูกกระทบทางตรง หน้านี้นะครับกลยุทธ์เนี่ยเห็นว่ามันมีอยู่4เรื่อง กลยุทธ์ของตัว Omicron เนี่ยนะครับเราทิ้งไว้2เรื่อง นะครับเราทิ้งไว้2เรื่องเรื่องที่เราฆ่าทิ้งเลยคือที่เราเคยบอกว่าเลี่ยงกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมสายการบินไปก่อนเราฆ่าทิ้งเพราะเราคิดว่าสถานการณ์มันควรจะเริ่มดีขึ้น เราฆ่าทิ้งอีกอันหนึ่งก็คือว่ากลุ่มได้ประโยชน์จากการระบาด นะครับก็คือโรงพยาบาลถุงมือยางเราฆ่าทิ้งหมายความว่าเราก็ไม่แนะนำซื้อเหมือนกันนะครับสิ่งที่เรายังคงไว้2อันคือว่า ตลาดหุ้นไทยได้รับผลกระทบทางอ้อมแรงขายที่ผ่านมาเกิดจากการพานิคนั่นหมายความว่า หุ้นไทยตลาดไทยยังไม่ถูกกระทบยังไม่ได้มีใครติดเชื้อ Omicron ในประเทศไทยเลยมันคือการพานิคข้อที่2เรายังเน้น domestic play ด้วย นะครับหุ้นที่เปิดกิจกรรมด้านเศรษฐกิจในประเทศเรายังเน้นอยู่นะครับ2ข้อนี้กลยุทธ์ที่เราวางไว้นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูในตัวหุ้นมันก็จะมีการล้ออะไรกับกลยุทธ์ที่เป็นกรอบใหญ่ของเรานะครับ ในเรื่องของตัวหุ้นนะครับพยายามจะไป search หรือว่าไปสแกนดูว่าไอ้หุ้นที่ลงมาลึกๆในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านู้นนะ แล้ว มีตัวไหนที่ยังขึ้นมาไม่เยอะ จริงๆข้อมูลตัวนี้มันจบที่วันพุธนะครับ ก็เรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลวันพฤหัสขึ้นมา ราคาหุ้นเหล่านี้บางตัวเนี่ยวันพฤหัสขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามันลงลึกๆแล้วยังไม่ค่อยขึ้นเนี่ยสปา นะครับสปา อันนี้เกี่ยวข้องกับพวกโควิดเลยนะครับสปา TACC นะครับ AU After You นะครับ After You นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ 2-3 ตัวเนี่ยเป็น 2-3 ตัวลงมาลึกๆ จะเห็นไหมครับว่าหุ้นที่ลงมาลึกๆเนี่ยแล้วยังไม่ค่อยขึ้นเนี่ย สูงสุดเนี่ย ยังเป็นลบ 6% แสดงให้เห็นว่าหุ้นส่วนใหญ่นั้นเนี่ยค่อยๆค่อยๆดีขึ้นแล้วนะครับ ค่อยๆดีขึ้นแล้ว อันนี้หุ้นพวกนี้สแกนพวกนี้มันสแกนจากหุ้นที่มีมูลค่าสูงๆนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปเรื่องของ จริงๆเซ็ต50เนี่ย อันนี้เป็น list เดิม เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะทำเสร็จนะ จะเป็น list ที่อัปเดตถึง สิ้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งดูแล้วอาจจะมีตัวเปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นตัวฮาน่าซึ่งเรากำลังดูอยู่ เดี๋ยวจะมีการ confirm กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ตามดูกันนะครับ อาจจะเป็นภาพอินโฟกราฟิกมาให้ดูกันนะครับ ว่า ฮาน่าจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าฮาน่าเข้าแล้วลาดจะไปยังไงนะครับ แล้วก็เดลต้ายังอยู่ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาใน part ของ โทษทีครับ ระบบมีปัญหานิดหนึ่งนะครับบทวิเคราะห์พื้นฐานนะครับ วันนี้เรื่องโครงการนะครับรถไฟไทยจีน รถไฟไทยจีนมี2เฟสที่เป็นอยู่ เฟสที่1ประมูลไปแล้วหลายปีแล้ว เฟสโครงการนี้มีปัญหามาก เรื่องตอนนั้นตอนที่เขามาต่อรองกันคือ จีนก็อยากให้ใช้ผู้รับเหมาของจีนใช้ของจีน แต่ไทยไม่ยอม ก็เจรจากันอุ้ยเยอะแยะมากมาย สุดท้ายประมูลเฟส1ไปเรียบร้อยแล้ว เฟส2จริงๆอ่ะคุณจะจบตั้งแต่มิถุนา ก็ไม่จบอีกนะครับ ยังไม่จบอีกที่ในเรื่องของ detail ไม่จบอีกนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็สุดท้ายออกมาว่าจะประมูลปีหน้า ก็มีการ delay ไปนะครับ คนที่เกี่ยวข้องกับพวกโครงการผู้รับเหมาต่างๆนานา CK STEC UNIQ อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ OPEC ผมขออนุญาตข้ามนะครับ แล้วก็บทวิเคราะห์วันนี้ที่เป็นพื้นฐานนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องตัว STEC นะครับ STEC ก็คือเรามีการไม่แน่ใจว่าอัปเกรดตัวหรือเปล่านะ แต่ว่าเป้าของเราตอนนี้อยู่ที่ 16 บาทนะครับ STEC ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เรียกว่ารับเหมาตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องๆจะไปพูดตัว CK เป็นหลักเลย วันนี้เรามาสนใจในตัว STEC กันนะครับ แล้วส่วน NER ก็มาจากเรื่อง Opp Day นะครับ ซึ่ง paper จริงๆก็ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วไประดับหนึ่งแล้วด้วยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับมันบทวิเคราะห์วันนี้ที่ดูเป็นไฮไลท์จริงๆก็จะเป็นตัว STEC นะครับ สีเขียวๆก็ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน domestic play ตัวหนึ่งนะครับ ก็ รัฐบาลเองจะเพิ่มเม็ดเงินลงมาในระบบเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นรับเหมาหุ้นรับงานภาครัฐทั้งส่วนรถไฟฟ้าทั้งส่วนที่เป็นICT เนี่ยผมเชื่อว่าเตรียมรับงานกันได้เลยนะครับก็จะมีงานออกจากภาครัฐไปในมือเยอะนะครับวันนี้ก็จะมีหุ้น Health Lead เข้ามาซื้อขาย Health Lead จริงๆอ่ะธุรกิจหลักๆของเขาก็จะเป็นเรื่องของขายยานะครับเป็นร้านขายยานะครับ IPO ที่ 9.80 บาทนะครับก็ลองดูกันนะครับหุ้นปกติตัวนี้ก็หุ้นร้านขายยาเองก็จริงๆร้านขายยากำไรดีนะครับแต่ว่าในตัวหุ้นเองเนี่ยอุตสาหกรรมเองผมไม่แน่ใจว่าคนจะสนใจกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองตามดูกันนะครับตัว Health Lead นะครับก็เข้ามาเทรดภายใต้ชื่อ HL นะครับอยู่ในตลาด MAI นะครับกลุ่มบริการนะครับสุดท้ายของผมจะเป็นเรื่องของรายแทงหุ้นนะครับก็คือ ตัว SET50 SET100 เมื่อกี้ว่ากันไปเรียบร้อยแล้วคอยตามแมคโครเมื่อกี้ผมบอกว่า มันจะมี present ถามว่า เราควรซื้อไม่ซื้อผมแนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคนไม่แน่ใจเรื่องของราคาจองว่าเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายราคาจองก็ไปจบที่ 43.50 บาทจริงๆด้วยตามข่าวตามข้อมูล book build ที่ออกมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับงั้นทำไมต้องซื้อหรือว่าทำไมควรซื้อผมก็คิดว่าคนก่อนหน้าเนี่ยกลัวว่าราคาขายมันต่ำมากแล้วราคามันจะทุบก็เลยขายทิ้งทิ้งทิ้งหุ้นลงมาแล้วก็ลงกลับมาซื้อหุ้นราคาล่างแต่พอผ่านช่วง PO หุ้นตัวนี้ไปแล้วเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่ง RO ที่เขาขายให้กับผู้ถือหุ้นแมคโครเนี่ยผมเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยจะสะท้อนกับ ตัว fundamental จริงๆมากขึ้นก็คือควรจะอยู่แถวๆ50 บวกนะครับตัวนี้นะครับแมคโครก็แนะนำซื้อ 43.50 กันนะครับที่ราคาจองกัน นะครับส่วน GRC นั้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้านะครับที่เขาไปซื้อหุ้น Grab ก็มองเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องของคริปโตเอามาให้ดูกันเล่นๆนะครับว่าตอนนี้กระแสคริปโตเนี่ย ค่อนข้างจะ อยู่ในกระแสอยู่ใครธุรกิจไหนก็ตามที่เข้ามาทำธุรกิจนี้หรือว่าอยากจะทำตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ถูกทางแล้วแต่เพียงแค่ว่ากฎเกณฑ์กฎหมาย แบงก์ชาติกลต.เนี่ยคงต้องค่อยๆออกกฎหมายมาตามกันเพื่อป้องกันผู้ซื้อรายย่อยนะครับจะถูกหลอกกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมมองว่า หุ้นที่ทำธุรกิจนี้เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเขากำลังเดินในทางที่เรียกว่า ตัวกลางเมื่อก่อนก็ซื้อขายกันที่เงินบาทแต่จากนี้อนาคตเนี่ยมันก็จะเป็น digital currency หรือไม่ก็ใช้พวกการโอนเงิน โดยที่มีคนกลางอะไรพวกนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เราควรให้ความสนใจกันมากๆนะครับเพราะปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่หุ้นเหล่านี้เนี่ยจะเริ่มทำจริงทำจังกับเรื่องธุรกิจที่เราพูดกันวันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อให้กับทางด้านตัวน้องแทนนะครับเพื่อพูดในส่วนของกลยุทธ์นะครับที่เราปรับพอร์ตหุ้นท่องเที่ยวเข้ามาในวันนี้นะครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวมาต่อใน part ของกลยุทธ์เลยนะครับก่อนอื่นผมขอเสริมพี่อุ๊ดสั้นๆแล้วกันนะครับในเรื่องของตัวหุ้น STECON นะที่เรามีการชอบนะครับแล้วก็เชียร์ในวันนี้หมายถึงว่าเชียร์ในแง่ของบทวิเคราะห์ทางพื้นฐานนะครับที่เขาชอบมากขึ้นนะคือประเด็น point ของกลุ่มรับเหมาแล้วก็ตัวโดยเฉพาะตัว STECON นะคือเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นหรือว่าตัว gross profit margin นะครับเริ่มที่เนี่ยในช่วงปี 2020 2021 ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาที่เขาเผชิญมาตลอดจะมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือว่างานมันล่าช้านะครับเรื่องที่2คือเขาทำอัตรากำไรขั้นต้นได้ไม่ค่อยดีถ้าคิดโดยปกติเนี่ยคือถ้าเกิดอย่างน้อยที่สุดคืองบที่ทางบริษัทมีการส่งต่อตลาดเนี่ยในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันควรจะมีใช่ไหมใช้คำว่าควรจะมีอัตรากำไรประมาณสัก 7-8% นะครับในค่าเฉลี่ยของเขานะครับแต่ว่าสิ่งที่ทาง STECON เจอมาตลอด2ปีเนี่ยก็คือว่าเขาทำ ควบคุมต้นทุนได้ไม่ค่อยดีนะครับก็ทำให้ตัว gross profit เนี่ยที่แสดงในงบที่ส่งต่อตลาดเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ 2% 3% แค่นี้นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลให้คนเนี่ยไม่ค่อยชอบหุ้นเขาเท่าไหร่นะครับแม้ว่าเขาจะมี backlog ระดับแสนล้านก็ตามแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่คนเริ่มเห็นในช่วงหลังเนี่ยคือเขาก็พยายามปรับปรุงตัวเองขึ้นนะครับพยายามคุมต้นทุนดีขึ้นก็ทำให้ตัว gross profit เนี่ยมันขึ้นมาประมาณสัก 5-6% เนี่ยก็เลยเป็น ภาพที่คนมองว่าในระดับ backlog ที่สูงขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเขาทำกำไรได้ดีขึ้นแปลว่ากำไรบรรทัดล่างของเขาเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อใน part ของกลยุทธ์เลยนะครับ จริงๆในภาพของหุ้นเนี่ยครับที่เรามีการจัดวางประมาณสัก4ตัวในวันนี้นะครับเป็นการมองข้ามไปสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ ลองนึกตามนะครับว่าเดี๋ยวสัปดาห์เราจะมีการหยุดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ภาพของสถานการณ์โควิดที่จะเจอต่อจากนี้ไปเนี่ยจริงๆ ผมก็ประเมินว่าเราอาจจะผ่านจุดที่แย่ที่สุดจุดหนึ่งมาแล้วนะครับเว้นเสียแต่ว่ามันมีการรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อรายแรกเจอขึ้นในไทยซึ่งตอนนี้ก็ยังห่างไกลจากตรงนั้นอยู่นะครับแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีการรายงานในส่วนนั้นเข้ามาเนี่ยมันก็ถือเป็นข่าวดีแล้วก็มองว่าหุ้นที่เราเคยปรับฐานมาก่อนประมาณสัก 3-4 วันทำการเนี่ยที่โดนขายลงมาหนักๆโดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มพวกเปิดเมืองกลุ่ม reopening ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะพลิกกลับมาได้เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำอย่างหนึ่งคือว่าขายทำกำไรหุ้นที่เราได้กำไรมาเยอะๆแล้วนะครับยกตัวอย่าง คือตัว Ford นะครับตัว Next แล้วก็ตัว RS เนี่ยออกไปก่อนนะครับก็ยังประเมินความเสี่ยงของตลาดเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าในอีกขาหนึ่งเนี่ยเราก็ลองมองว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนหุ้นที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับ EV ไปแล้วเนี่ยเราก็ควรจะมีหุ้นที่เป็น EV ที่เป็นตัวแม่ตัวใหญ่เนี่ยเข้ามาแทนนะครับแล้วก็ EA เนี่ยในแง่ของตัวขนาดแล้วก็ไซส์ของหุ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในไซส์ใหญ่ด้วยฉะนั้นถ้าเกิดเรามองตลาดในสัปดาห์หน้าเนี่ยพลิกกลับขึ้นมาได้หมายความว่าหุ้นที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ไปต่อได้เหมือนกันนะครับนั่นคือตัว EA ในกลุ่มของ EV นะครับส่วนหุ้นกลุ่ม Reopening เนี่ย ที่เราชอบ2ตัวเนี่ยคือตัว CRC แล้วก็ตัว AOT นะครับอย่างวันก่อนนะเรามีการพยายามที่จะลดความเสี่ยงของพอร์ตไปโดยการเปลี่ยนเอา CLC ออกไปแต่วันนี้พอมาพิจารณาในแง่ของความเสี่ยงแล้วก็ในแง่ของ Return แล้วก็เรื่องของ ข่าวใหม่ที่เขามีการไป take ตัวGrab เข้ามาเนี่ยมันก็ช่วยที่จะ offset ในส่วนของความเสี่ยงตัวนั้นไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าวันนี้ในกลุ่มที่เป็นเปิดเมืองเนี่ยเราเลือกตัวไหนเป็น top pick นะครับก็คงมองไปที่ตัว AOT นะครับ AOT เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนเลยแล้วกันนะครับของกลุ่มเปิดเมืองแล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นการมองข้ามไปยังปี 2023 ไปเลยอย่างปีหน้าเนี่ยทางผู้บริหารเขาก็ประเมินว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาในไทยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากนะประมาณสัก 62 ล้านรายแต่ว่า สิ่งที่ในรอบนี้เนี่ยราคาหุ้นมันจะสะท้อนต่อความสำเร็จนะครับในเรื่องของการพัฒนาตัววัคซีนซึ่งถ้าเกิดว่าทางบริษัทเจ้าของวัคซีนโดยเฉพาะตัวโมเดอร์นาเนี่ยครับโมเดอร์นาถือว่าเป็นเจ้าที่มีการพัฒนาค่อนข้างเร็วแล้วก็เป็นลักษณะของ mRNA ด้วยนะครับซึ่งตัว mRNA เนี่ยมันสามารถที่จะไป adapt หรือว่าปรับตัวเองให้เข้ากับโรคที่มันอัปเดตได้นะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีการ roll out หรือว่ามีการกระจายวัคซีนตัวใหม่ออกมาได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็ทำให้การท่องเที่ยวในปีหน้ามันกลับมาได้เร็วเท่านั้นการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยจะเป็น key ที่ทำให้ผลการดำเนินงานของตัว AOT เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ นั่นคือในแง่ของพื้นฐานครับแต่ว่าในแง่ของคนเล่นหุ้นเนี่ยก็จะมามองว่าในระหว่างทางในช่วง 3-4 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นที่ปรับฐานมาจากเรื่องของตัว Omicron เนี่ย มันมองสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าคนก็กังวลไปล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าความกังวลตัวนี้มันเริ่มหายไปหรือว่าเริ่มจางลงเนี่ยหมายความว่าราคาหุ้นที่เป็นยานแม่อย่าง AOT ในกลุ่มเปิดเมืองเนี่ยก็น่าจะพลิกกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเรื่องของข่าวที่เป็นตัวเสริมของเขาเนี่ยคือเรื่องของการที่เขาจะเตรียมโอนสนามบินเข้ามาใหม่3แห่งนะก็จะเป็นทางโซนอีสานเป็นหลักคือทั้งที่อุดรนะครับแล้วก็ที่บุรีรัมย์2ที่นะตรงนี้เราก็ประเมินว่าถ้าเกิดโควิดมันเริ่มซาลงเนี่ยประมาณ 2-3 แห่งที่เป็นสนามบินใหม่เนี่ยน่าจะเป็นหับในการที่เขาสามารถเอามา operate แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการเดินทางระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนกำไรที่ทางนักวิเคราะห์เราประเมินเนี่ยปีที่จะมีการ turnaround ขึ้นไปจริงๆเนี่ยก็คงเป็นปี 2023 นะครับราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก62 บาทถึง64 บาทนะครับ สุดท้ายมาสรุปในแง่ของตัวพอร์ตนะครับก็วันนี้จริงๆจะมีอีกหนึ่งตัวที่เราใส่เข้ามาในวันนี้ครับคือตัวปตท.นะครับปตท.เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูระดับราคาของเขานะครับณปัจจุบันเนี่ยที่ต่ำกว่าประมาณ40 บาทต่อหุ้นเนี่ย ถ้าไปดูปันผลที่ทางบริษัทจะมีการจ่ายนะครับที่นักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยประเมินกันทั้งปี 21 22 23 เนี่ย เราจะพบว่าตัวปันผลที่ทางปตท.จะจ่ายต่อปีเนี่ยมันมากกว่า 5% คือประมาณ 5.5% เลยนะครับถือว่าเป็นระดับปันผลที่สูงมากๆแล้วก็ผมว่าระดับนี้ในราคาที่ต่ำกว่า40 บาทเนี่ยมันก็ยังมีความน่าจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อเพื่อรับประโยชน์ในแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็พื้นฐานของตัวเขาเองเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับเราก็เลยชอบแล้วก็มีการวางตัวปตท.เข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้หุ้นเข้าใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือตัว EA CRC AOT แล้วก็ตัวปตท.นะครับก็ครบเลยนะครับทั้งกลุ่ม EV กลุ่มเปิดเมืองแล้วก็กลุ่มที่เป็นปันผลแบบแนวหุ้นและการราคาแข็งแกร่งนะครับก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทางเทคนิคนะครับเป็นการปิดท้ายได้เลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นลักษณะการฟื้นตัวได้ต่อแต่เราจะเห็นว่าการฟื้นตัวของเขาเมื่อวานนี้การแกว่งตัวระหว่างวันค่อนข้างแคบแล้วก็เน้นไปในทางโซนลบมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามการปิดของเขาเมื่อวานนี้ขึ้นไปปิดชนตรงบริเวณยอด 1591 หรือเป็นการปิดตรงบริเวณไฮดังนั้นถามว่าภาพตรงนี้ยังมีความก้ำกึ่งของการที่ทางลงเนี่ยเราแน่นอนว่ายังไม่ได้มองว่าปิดไปซะทีเดียวเนื่องจากเราเห็นว่าสัญญาณตัว MACD ตรงนี้ยังเป็นลบอยู่ดังนั้นภาพของการที่จะขึ้นไปตรงนี้จะเป็นลักษณะการ rebound มากกว่าดังนั้นวันนี้เราคงต้องลุ้นให้ตัวดัชนีกลับขึ้นไปยืนแถวตรงโซนบริเวณ 1591 ตรงนี้นะคะซึ่งเราจะเห็นว่ากรอบตรงกล่าวตรงนี้เป็นกรอบที่ถูกเป็นกรอบ sideway ที่ถูกใช้มา3เดือนดังนั้นโอกาสของการขึ้นไปได้คือแถวบริเวณ 1,600 นะคะถึง 1,610 10 จุดในวันนี้ที่เรามองนะคะส่วนกรอบล่างเนี่ยก็มองแถวบริเวณ 1576 ถึง 1584 ซึ่ง 1584 ก็ตรงบริเวณเส้น 200 วันพอดีภาพทางด้านขวามือเป็นภาพรายชั่วโมงที่เราหาเป้าหมายของการ rebound ดังนั้นวันนี้คงต้องลุ้นโซนแถวบริเวณเส้นสีแดงกับเส้นสีขาวนะคะคือประมาณ 1595 ถึง 1,600 ตรงโซนเนี้ยย่อยๆฝ่าได้คือการขึ้นไปที่แถวบริเวณ 1,611 หรือ 1,610 ก็คือประมาณ 50% ของที่ลงมานะคะแล้วก็ภาพของดัชนีก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว RBF นะคะก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวถ้าถามว่าจริงๆแล้วในภาพใหญ่ๆเนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ในทิศทางที่เป็นขาขึ้นแต่เราเห็นว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกข้างซะมากกว่าแต่มีรูปแบบของการยก slope ที่ค่อนข้างดีนะคะภาพของ ตัว RBF จะเป็นลักษณะ sideway สามเหลี่ยมรูปลิ่มชี้ขึ้นนะคะในภาพของทรงประมาณนี้แต่เราเห็นว่าระดับราคาเมื่อวานนี้ ราคาเนี่ยมีการฟื้นตัวแล้วประกอบกับเกิดสัญญาณ buy signal ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของ Sto แล้วก็ตัว RSI ด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนค่อนข้างสวยเลยทีเดียวดังนั้นเชื่อว่าตัว RBF น่าจะมี นัยยะของการที่จะไปได้ต่อนะคะซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายการขึ้นเรามาดูภาพใหญ่นิดนึงของเขาเนี่ยทรงของความเป็นขาขึ้นของเขาตรงนี้มีการพักตัวแล้วก็ยอดสำคัญคือตรงบริเวณ 21.80 บาท ที่เขาทำไว้ก็เป็นการชนแนวต้านที่สำคัญพอดีในรูปแบบของ Fibo Projection นะคะซึ่งถ้าหากฝ่าตรงโซนนี้ได้ก็จะมีโอกาสการเปิดระยะแถว 23.60 บาท ซึ่งตรงนี้เรา มองเป็นภาพใหญ่ของตัว RBF ก่อนถ้าหากเรามา drop ดูในภาพย่อยของเขาในภาพระดับวันเนี่ยที่เรามองเป้าหมายของการขึ้นจริงๆเนี่ยก็น่าจะเห็นแถวโซนบริเวณ 21.10 บาท ถึง 21.60 บาทตรงโซนนี้ซึ่งถือว่าเป็นแนวกดของตัว RBF นะคะส่วนกรอบล่างเนี่ยก็มองแถวบริเวณ 19.80 บาทถึง 10.20 บาท จุดคัด ก็ตรงบริเวณ 19.30 บาทซึ่งเป็นโลล่าสุดที่เขาทำไว้หรือตรงโซนแนวแถวบริเวณ 19.50 บาทนั่นเองภาพที่เป็น sideway ซึ่งเราเห็นว่ามีกรอบ sideway เนี่ยแบ่งค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่2นะคะ วันนี้เราเลือกหุ้นตัวมอนะคะเป็นหุ้นไซส์เล็กนิดนึงซึ่งวันนี้เรามองว่าภาพของตัวมอเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจเนื่องจากเราเห็นว่าโซนของการพักตัวตรงนี้ไม่หลุดแถวบริเวณบาท80และภาพใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยยังเป็นลักษณะ uptrend อยู่เราจะเห็นว่าเส้นที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยถึงแม้จะมีการพักตัวลงมาคือเส้นสีชมพูเส้นค่าเฉลี่ย25วันตรงนี้ยังรองรับได้ดีแล้วที่สำคัญคือยังไม่หลุดบาท80ตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีนัยยะของการที่จะไปได้ต่อนะคะซึ่งถามว่าจริงๆแล้วภาพตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะ sideway ก่อนแล้วก็อาจจะมีลักษณะการเบรกขึ้นไปได้เช่นกัน เรามาดูในส่วนของภาพ ใหญ่ของมอนิดนึงในภาพทางด้านขวามือซ้ายมือเป็นภาพเดือนนะคะซึ่งเราเห็นว่ารูปแบบของการขึ้นของเขาเนี่ยเป็นลักษณะ V shape ขึ้นมาทดสอบบริเวณ2บาทใกล้ๆ2บาทคือประมาณบาท99ตรงโซนเนี้ยในอดีตของเขาเนี่ยไม่อันใกล้ตรงเนี้ย2บาทตรงนี้เป็นโซน 50% นะคะซึ่งถ้าหากฝ่าตรงโซนนี้ได้ในภาพใหญ่จะมีโอกาสการขึ้นไปแถวบริเวณ2บาท45เลยทีเดียว อันนี้เป็นมองภาพใหญ่ให้ก่อนนะคะส่วนมาดูภาพย่อยในระดับวันตรงนี้ที่เรามองเนี่ยเราคงต้องลุ้นตรงบริเวณยอดเดิมก่อนนะคะแถวบริเวณบาท99วันนี้เราเลยให้แนวต้านสั้นๆสำหรับตัวมอเนี่ยอยู่ประมาณบาท95ถึง2บาทฝ่าได้เนี่ยคือ2บาท10ส่วนจุดรับมองแถวบริเวณบาท87ถึงบาท90จุดคัดก็คือตรงบริเวณบาท80ที่เรากล่าวไว้เมื่อกี้นี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นฐานค่อนข้างสำคัญสำหรับตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับ Cash Balance ที่คำนวณไว้เนี่ยที่มีโอกาสของการติดในสัปดาห์หน้าก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเรามาดูตัวแรกค่ะในส่วนของตลาดเซ็ตก็คือ CPW นะคะแล้วก็ Gift J สบายเราจะเห็นว่าสบายเมื่อวานนี้ราคาค่อนข้างร้อนแรงพร้อมกับวอลุ่มก็เลยทำให้เขาติด เข้าส่วนในของ Cash Balance แล้วก็ตัว U นะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนตลาดใหม่จะมีอยู่2ตัวมี ATP 30 PPS นะคะก็สำหรับตัวพวกเหล่านี้ก็คงต้องดูว่าตลาดจะดึงตัวไหนเข้าไปติดได้บ้างแต่ถามว่าหุ้นเหล่านี้ก็คือเข้าเกณฑ์หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวที่จะเทรดวันนี้ในบัญชี Cash Balance เป็นบัญชีเป็นวันสุดท้ายก็มี AF Book แล้วก็ชทวี KKC มแล้วก็ UMI AJA ซึ่งเราเห็นว่าตัว AJA กับตัว Book เมื่อวานนี้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวราคามาแล้วนะคะสำหรับตัวมอวันนี้ที่เรามองไว้ก็มีโอกาสของการลุ้น ที่จะหลุดด้วยนะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ